เป็นเรื่องของคนที่จะลักลอบข้ามแดนฮะ
ครับ
ก็มีทั้งฝั่งนู้นจะมาฝั่งนี้ฝั่งนี้จะไปฝั่งนู้นสองเคสนี้เกิดอะไรขึ้นกันบ้างเริ่มกันที่เคสคนไทยก่อนก็แล้วกันนะครับกองกำลังบูรพาโดยเฉพาะกิจนะครับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศครับสกัดจับหญิงไทย2รายคนแรกชื่อวันเพ็ญอีกคนชื่อออนอุมาครับทั้งสองเนี่ยไปเจอกับเจ้าหน้าที่ตอนกำลังมุดผ่านแนวรั้วลวดหนาม มุดขึ้นมาปั๊บจ๊ะเอ๋
อืม
อ้าวมาทำอะไรอ๋อจะกลับบ้านนะคะอ้าวงั้นมาดูหน่อยมาดูหน่อยแล้วทำไมมาทางนี้ล่ะ
เออ
ก็คิดว่าไม่มีใครนะครับอ้าวจากการตรวจสอบเบื้องต้นครับพบว่าทั้งคู่เนี่ยตอนที่ข้ามไปฝั่งนู้นนี่ฮะนี่คือจุดที่เธอมุดข้ามมานะครับเธอบอกว่าตอนไปเนี่ยไม่ได้ถูกหลอกไปนะคะ
อืม โอ้
ตั้งใจไป
อ้าว
แล้วไปทำอะไรไปทำงานบ่อนเหรอไปทำอะไรไปทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะอย่าเข้าใจผิดว่าหนูเนี่ยไปโทรหลอกคนไม่ใช่ค่ะหนูเนี่ยเห็นเขามีเปิดรับจ้างเปิดบัญชีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาบอกให้ราคางามเลยค่ะบัญชีละหมื่นโอ้โหเจ้านี้ทุ่มนะพี่โจเจ้าอื่นเห็นบอกว่า 3,000 5,000 เอง
โอ้โฮ
เจ้านี้โปรโมทไว้ว่าทุ่มบัญชีละหมื่นหนูกับเพื่อน2คนก็เลยคุยกันเปิดมาเลยคนละ3บัญชี
อื้อฮือ
จากนั้นเดินทางไปฝั่งนู้นแต่ก็แน่นอนละค่ะไปด้วยการลักลอบไปอยู่นู่นมาสักประมาณ3เดือนค่ะเสร็จกิจเรียบร้อยก็คือเวลาที่มีคนโอนเงินเข้ามาหนูก็โอนต่อไปนะคะแต่ปรากฏว่าพอเสร็จกิจแล้ว
นั่นไง เสร็จกิจเลยเหรอ?
แม่ เสร็จกิจแล้ว <laughs> ก็คือเอาตรงๆเสร็จกิจก็หมายถึงว่าคุณหมดประโยชน์แหละ พอคุณหมดประโยชน์แล้วก็เอารับตังค์ไป
ครับ
เอ๊ะคุยกัน3บัญชีบัญชีละหมื่นก็ได้ต้อง30,000นะคะแต่ว่าพอจะกลับมามันบอกว่ามันให้
อืม
8,000 เอาไหม 8,000 จาก 30,000 ก็ต้องเอาละค่ะกำขี้ไว้ดีกว่า
เออ ครับ
จากนั้นครับก็มุดลักลอบมาปรากฏว่าคุณผู้ชมครับนอกจากโดนโกงแล้วฮะตำรวจตรวจสอบกันต่อเอาไหนขอชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนกันหน่อยตกใจสิครับเพราะว่าจากการตรวจสอบหนึ่งในผู้ต้องหาที่ลักลอบเข้าประเทศออนอุมาบัญชีเธอนั้นถูกเอาไปใช้ในการหลอกลวงทางออนไลน์มีคนแจ้งความเสียหายไปแล้วถึง38คดีครับ โอ้โหนี่แค่ไปตาม
เยอะมากนะเนี่ย
โรงพักนี่ก็แย่แล้วนะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาเนี่ยคอยดูนะ รับผิดชอบคดีพวกนี้ไหวไหมล่ะ
ก็เลยต้องส่งตัวไปที่สภ.คลองลึกกันต่อนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งสั้นๆนะคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่สืบสวนตม.จังหวัดสระแก้วครับไปตรวจสอบพบหญิงชาวกัมพูชาเดินไปเดินมามีพิรุธฮะ
ครับ
ขอสอบถามหน่อยว่าเป็นใครมาจากไหนอ๋อเป็นชาวกัมพูชาแล้วจะไปไหนท่านฮุนเซนเรียกกลับไปไงหนูก็เลยกลับมา
เออ เป็นพลเมืองที่เชื่อฟังท่านผู้นำดีจังเลย
และแน่นอนครับพอจะข้ามชายแดนปั๊บขอดูใบสำคัญหน่อยเช่นพาสปอร์ตตม. border pass ต่างๆอ๋อไม่มีค่ะอ้าวแล้วมาเมื่อไหร่เนี่ยมาตั้งแต่เมื่อ500กว่าวันแล้วค่ะ
อ๋อโอ้โฮ
โอ้โห
นี่อยู่กันเป็นปีแล้วนะเนี่ย
อ้าวถูกจับส่งไปเรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่าแอบมาทำงานที่กรุงเทพพอเห็นข่าวก็เลยรีบร้อนจะกลับบ้านลืมคิดไปว่าเขาไม่ให้เดินผ่านเฉยๆฮะ
ไม่ เขาคิดว่าคำสั่งของฮุนเซนจะช่วยทำให้ตัวเองกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย สุดท้ายก็โดนไปนะครับคุณผู้ชม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ